Most pleasant evening.
สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมแมตช์จำลองการแข่งขันครับ
Clarity outside for a much anticipated game.
ในส่วนของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับประจำ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า
The roads outside of the stadium have been
สองพันยี่สิบ หก ครับ ระหว่างเชลซี ครับเปิดส
bumper to bumper with traffic.
แตมฟอร์ดบริดจ์พบกับซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้ก็ผมแอดมิน
The car parks are full.
Plern Zone ครับทำหน้าที่ฝึกพากย์บรรยาย เกมในวันนี้ครับ
Making its way from the nearby station.
คู่นี้ครับเตะจริงนะครับกันค่ำคืนวันเสาร์ครับที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับ สามทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับ
And
ก็สามารถรับชมได้ผ่านช่อง Monomax นะครับผมวันนี้มาจำลองแมตช์การแข่งขันผ่าน eFootball สองพันยี่สิบเอ็ด กันครับ
arenas of
เดี๋ยวเรามารับชม line up ของผู้เล่นทั้งสองทีมกันครับ ในส่วนของตารางคะแนนครับตอนนี้เชลซีครับอยู่อันดับห้าครับแข่งแปดนัดมีสิบสี่คะแนนครับซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับเจ็ดครับแข่งแปดนัดมีสิบสี่คะแนนเท่ากันประตูเสียน้อยกว่าครับ
Jim, how are you reading the formation?
เชลซีครับมาในแผน สี่สาม สาม ครับหน้าเป้าเป็นชอเปโดซ้ายกานาโชขวาเอสเตวาวครับ
Wide players up front make the system pretty much succeed.
ตัวรุกเป็นเปโดเนโต้ครับตรงกลางมี
They'll be quite flexible in their
ลาเวียจับคู่ กับ
creative movement.
ริสเจมส์ครับ
They like to drift in. At times they'll mix their game up and, and keep their width.
ซันเดอร์แลนด์ครับ
And of course, they're also expected to track any runs from opposition fullbacks.
สี่ สองสามหนึ่ง ทีมน้องใหม่ใน พรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ
So they've got quite hard-working jobs.
scoreboard เนี่ยใช้เป็น scoreboard
One advantage
คลาสสิกนะ ครับ
to take.
พรีเมียร์ลีกคลาสสิก มารับชมเกมแมตช์จำลองบรรยายสนุกๆกันได้ครับสามารถทายผลสกอร์ร่วมสนุกกันมาได้นะครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับเกมเริ่มครับเป็นเชลซีเจ้าบ้านครับ
We're underway.
ขี่เรื่องก่อนบุกจากซ้ายไปขวา มาชุดสีน้ำเงินครับซันเดอร์แลนด์มาในชุดแดงสลับขาวครับเอสเตวาล สถิติการเจอกันเนี่ยของทั้งสองทีมเนี่ยห้าเกมหลังสุดเนี่ย
James.
ไม่เจอกันเลยครับนานมากๆที่คู่นี้ไม่ได้เจอกันเลยครับ
Cucurella.
เพราะว่าซันเดอร์แลนด์เนี่ยตกชั้นไปหลายปีมากๆครับ กานาโชครับให้มา
Here's Pedro.
เอาเปโดเนโตซัดลูกนี้เอาชนเสาซ้ำลูกนี้เอาเรียบร้อยไหมยังไม่ได้ครับโอ้โหปัดไปชนคานครับจังหวะนี้
Chelsea
ซาดิกี้ครับ
created a real intensity at the start, and there's no sign of any let-up.
ซาดิกี้ คือหลังมา ไอเดเลสครับ มุเคเล่
Alderete.
ไอเดเลสมาที่มุเคเล่ออกขวาเลยครับ
Drives it forward.
มาที่บราวน์อดัมบราวน์
Battles to win it back.
เจอลาเวียแย่งอ้าวจังหวะนี้ผู้ ตัดสิน
Foul, free kick's been given.
ไปเป่าว่า ลาเวียไปฟาวครับ ไปฟาวใส่บราวน์ครับ เสียฟรีคิกกลางสนาม นี่ครับไกรเนตชาก้าครับ ย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาอยู่ซันเดอร์แลนด์ครับทีมน้องใหม่ พรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ ทีมน้องใหม่หน้าเก่าครับ หายไปนานครับกลับมาลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งลาเวียแล้วฤดูกาลนี้ก็ทำผลงานได้ดีมากๆครับอยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ คะแนนเนี่ยเท่ากับเชลซีเลยครับสิบสี่คะแนน
Loses his balance.
ตามหลัง top four คะแนนเดียวครับ
Seems now to be all about width.
ตามหลังจ่าฝูงแค่ห้าแต้มเองครับถือว่า
The personnel to create wide areas, then
น้อยมาก ช่องว่างคะแนนนี่เล ฟี
to as much of the ball as possible.
เลฟีมาที่ซาดิกี้มาที่ลิกครับ เลฟีมาที่ฮักกิน นาธานฮักกินฮักกินสุดเส้นแล้วจังหวะสุดท้ายนี่เป็น ริชเจมส์ครับช่วยเอาไว้ได้
Gone out for a
scoreboard คลาสสิกนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง มาที่ลิกครับให้มามาที่บลาวบลาวล็อกมาสวยจังหวะนี้บลาวโอ้โห จะหลุดเข้าไปยิงเลยครับเลฟี เลฟีให้มาที่ อิเซเดอร์ครับโอ้โหสุดท้ายเสียบอลซาดิกี้ออกขวามาแล้วเป็นกูคูเรย่าครับตัดได้ ชาโลบา ชาโลบากับคู่กับอาชิมปงนะครับลาเวียให้มา อาชิมปง โยนยาวมาจะให้จอเบโดครับเสียบอล นาธานฮักกินครับฮักกินให้มา เรนครับมาที่มูเคเล่ซาก้า
Saka.
ขวาว่างครับ
No change to the score. Nil nil
เป็นโฮเม่ครับ
remains.
มาที่ เอสเตนลิก อ้าวเสียบอลครับเอสเตวาว มาที่กานาโชหลุดแล้วครับ หนึ่ง หนึ่ง
Now they
กานาโช หนึ่ง หนึ่ง ยิงลูกนี้ super save ครับโอ้โหไม่ได้ครับกานาโช
tested the keeper. Oh, that's a
ไม่สามารถ
save.
ทำประตูได้ครับ
Sparkling. His reflexes were ultra sharp.
ตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยยังไม่สามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้เลยครับกานาโชโอ้โหยิงไปตรงกลางประตูเลยครับ แม่ช่องตั้งเยอะครับแม่จังหวะนี้ยิงอัดเข้าเน้นแรงไว้ก่อน ในมุมเชลซีครับ ริชเจม เล่นสั้นๆครับจับเปโดเนโต้ริชเจมให้มา
A chance to play it in.
ริชเจมเปิดมาโขกลูกนี้ไม่ได้
Alderete attempts a clearance.
เจ้าบ้านนี่พับสนามบุกอย่างเดียวเลยครับ ครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกแล้วครับยี่สิบสองนาที เชลซียังมาต่อเนื่องครับเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของเชลซีครับ
Defence can get it clear.
ยอดเลยครับมา บุกอยู่ฝ่ายเดียวครับเชลซีครับเลดเจม โอ้เจมเปิดเองด้วยครับแหม
Alderete tries to clear.
กานาโชครับ เปิดมาลูกนี้ฮักกินครับเป็นเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของเชลซีครับ โอ้โห เตะมุมเป็นว่าเลี่ยนเลยครับ เลดเจมก็ยิงฟรีคิกได้นะครับ
Short.
ไปโดเนโต
Oh, that's neat.
เนโต
Plenty
ให้มาที่เจมครับเปิดมาสวยๆเอ้ากานาโชยิงวืดครับโอ้โห ยิงไม่โดนครับมาโลกุสโตมาโลกุสโตพลิกหาช่อง มาที่เนโตกานาโช วนหาลาเวีย มาที่เจมครับเจมวนมาที่มาโลกุสโต ลาเวียให้มา ไปโดเนโตซัดไกลลูกนี้ก็หลุดเสาออกไปครับไม่ไกลเคียงครับจังหวะนี้ ก็ ยังดีครับเป็นโอกาสจบของเชลซีครับ แหม ผู้เล่นของซันเดอร์แลนด์นี่ มีเต็มพื้นที่เลยครับ โอ้หาช่องยากมากๆครับต้องยิงไกลไว้ก่อนเลย ตั้งเตะจากประตูมาครับ ซันเดอร์แลนด์ มาที่ โลฟครับ ซาก้า
Hoists it forward.
ฮูเม่ครับมาที่ซาก้าอีกครั้ง
Xhaka.
ซาก้าไม่รีบครับแอเดเลต มาที่แอเดเลตมา
Alderete.
ที่เลฟี
Alderete plays it forward.
ทางซ้ายมีฮักกินครับ เติมแล้วลูกนี้เจอกับเจม โอ้ลิกปล่อยบอลเอ้าแล้วไม่ได้มองครับเปโดเนโต
Tries to get it forward quickly.
มาแล้วครับขึ้นไปรอกับจาเปโดสองตัว กานาโชมาอีกหนึ่งครับยกมาเปโดอื้อ จังหวะสุดท้ายนี่เคลียร์ทิ้งออกมาได้ เลฟี่ ไหลมา โอ้สกอร์ยังศูนย์ศูนย์นี่ยังไว้ใจไม่ได้ครับ บุกน้อยอาจจะโดนได้ครับเปิดมาเอ้ายังไงครับลูกนี้เนโต้
Out to the left it goes.
ให้มาที่กานาโชทางซ้าย ลิสเจม
And it's played forward.
แล้วเป็นจอเปโดครับจอเปโดไหลมาเอสเตวาวเอสเตวาวกระชาก โอ้โหแล้วกระชากไปแล้วปาดเข้าในมาโอ้โห
He's left his
โลฟเซฟไว้ได้ครับ มาที่บราวน์ออกขวามาเลยครับ ทำเกมจากด้านขวาบ้างครับทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์ มาที่ลิกส์ครับ แอนเดรเต้มาที่โลฟ ครึ่งแรกในเหลือไม่ถึงสิบนาทีครับ เชลซีเจ้าบ้านเนี่ยโอกาสเยอะกว่านะครับแต่ว่ายังยิงประตูไม่ได้ครับยังศูนย์ต่อศูนย์ ไหลมาลูกนี้โอ้ก็เสร็จมาโลกุสโต้ครับ มายืนรอไว้แล้วด้วย
Sends that along.
เอสเตวาวครับมาแล้วครับจังหวะนี้ยกมาจะให้กานาโช แล้วยังไงครับโดนสกัดออกไป เป็นลูกทุ่มครับของเชลซี จังหวะนี้ครับคูเรียทุ่มมาเปโดเนโต
Oh, that's nice.
เนโต
Time to deliver.
ยังไม่จ่ายครับ เอ้าแล้วจ่ายช้าเกินครับโอ้โหหลายจังหวะครับ เป็นซันเดอร์แลนด์เก็บได้ อิซาเดอร์ โอ้วนกลับหลังเลยไปไม่ได้ครับแหมจังหวะสวนของซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็ช้าเหมือนกันครับ
Forward it goes.
ผู้เล่นเชลซีเนี่ยไปยืนตำแหน่งรอกันหมดแล้วครับ ลาเวีย ไหลมากานาโช กานาโชหนึ่งหนึ่งครับไปได้อยู่ครับ เราไหลมาคูคูเรย่า ยกมากานาโชครับจังหวะสุดท้ายแล้วทำบอลออกไปเองครับโอ้โห
To for a goal.
ไม่ได้ลุ้นเลยครับกานาโช นาทีสุดท้ายครับทดเจ็บ โลฟเตะขึ้นหน้ามา แล้วเป็นอาชิมปงโขกทิ้งออกไป ลาเวีย กานาโช แล้วสินเป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์ครับ ก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับสำหรับคู่นี้สี่สิบห้านาทีแรกครับเดี๋ยวเรามาชมเกมครึ่งหลังกันต่อ อีกสี่สิบห้านาทีท้ายครับนี่โอกาสยิงสี่ต่อศูนย์นะครับ ยิงของซันเดอร์แลนด์เนี่ยไม่มีเลยนะครับครึ่งแรก เกมครึ่งหลังเนี่ยเป็นซันเดอร์แลนด์เขี่ยลูกเล่นมันก่อนบ้างครับอเล็กซิกลงมาแทนซาดิกี้ครับ
For me, yeah, I know the scoreboard doesn't quite reflect it.
กลับ ซ้ายของซันเดอร์ แลนด์ครับ อูเม่ออกขวามา
Game,
มาที่บ ราวน์จังหวะนี้บราวน์เหมือนจะล้ำหน้าครับ
the same manner things really should improve.
นี่ครับจังหวะล้ำหน้าครับตัวสุดท้ายนี่อาชิมปงนี่ยืนลายได้ดีครับ
Ah, now some movement on the pitch.
เชลซีเปลี่ยนตัวครับเอาเอนโซเฟอร์นันเดสลงมาแทนลาเวียครับ ก็ลงมาครับเรียกฟิตนิดหน่อย สตาร์ทเป็นตัวสำรอง มาร์คูคูเรย่าครับเปอร์เซ็นต์ของบอลเนี่ยซันเดอร์แลนด์ดูดีกว่านะครับ ห้าสิบสองต่อ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับอเล็กซิกครับให้มาที่
Alderete.
แอนเดเรเต้ครับ มาที่ฮูเม่ ฮูเม่มาที่บลาว แอนเดเรเต้ครับ
Alderete.
ออกมาทางซ้ายบ้างครับเป็นเลฟี
Luffy.
เลฟี
Luffy.
กัดชากด้วยความเร็วครับ
Looking up options on the left.
โอ้มาโลกุสโตเสียพลาดไปแล้ว ฮากินอุ้ยโดนเตะลูกนี้ครับน่าจะใบเหลืองครับ โอ้แล้วยังไงครับสินโอ้โหแค่เตือนนะครับ ไปโดเนอ่าไปโดเนโต้ครับ โอ้โหรอดตัวไปครับจังหวะนี้ ไปเตะใส่ฮากินครับ โยนมาลูกนี้โขก
Harmlessly behind.
โอกาสครั้งแรกของซันเดอร์แลนด์ครับ สกอร์ยังศูนย์ต่อศูนย์นะครับยังไว้ใจไม่ได้นะครับสำหรับเชลซีครับ คะแนนเนี่ยเท่ากันนะครับสิบสี่แต้ม
Hoists it forward.
ชนะเนี่ยจะขึ้น top four เลยนะครับทั้งคู่เลยครับ
João Pedro.
ฤดูกาลนี้นี่ทีมน้องใหม่นี่มาแรงมากๆครับเอนโซ ให้มาที่มาโลโกโต มาโลโกโต
Lovely feet.
กุสโต
Looking for a decent ball in.
กุสโตวนหาช่องครับจังหวะนี้
Pedro Neto
เปโดเนโตเปิดมา
puts it across.
จะให้จอเปโดครับไม่ ผ่าน
Almost about, just bludgeoned away.
ซันเดอร์แลนด์เนี่ยดูก็รู้ครับมาเล่นเกมรับเต็มๆครับ
Change of approach, and it may just
ยิงไกลลูกนี้เอาเรียบร้อยเลยครับโอ้โหลูกไฟครับ ของจอเปโดครับโอ้โหยิงนอกกรอบแรงมากครับ โอ้โห โลบนี่พุ่งไปแล้วครับแต่ว่าโอ้โหทั้งแรงครับ
About as cool as
บอลเนี่ยพุ่งแรงและเร็วครับแล้วก็เข้าสามเหลี่ยมพอดีเลยครับ
Yeah, tempting
โอ้โหแรงมากๆครับลูกนี้
get to it, but
ระยะเนี่ยประมาณสามสิบห้าหลาสี่สิบหลาได้ครับค่อนข้างไกลนะครับจังหวะนี้ นี่ครับ ได้บอลมาแล้วซัด ยิงหูนี่ครับ โอ้บอลนี่เข้าสามเหลี่ยมเลยครับ โอ้แล้วบอลพุ่งแรงมากครับโอ้เอาจนได้ครับเชลซี หลังจากที่ครึ่งแรกเนี่ย บุกอยู่ฝั่งเดียวครับ แล้วนี่ครับ โอ้โห ลูกยิงปิดชีพครับ เชลซีออกนำซันเดอร์แลนด์ไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์ครับ ประตูจากจอเปโดนาที ห้าสิบห้า
Lead.
อันเดรเต้ครับ ให้มา
Oh, half time has been a blessing for this team.
มูเคเล่ ซาก้า
You know, what a great start to the second half.
โอ้โดนนำไปแล้วครับสำหรับซันเดอร์แลนด์นี่ กลาจะมาแบบแผนอุดครับแล้วโต้กลับนี่โดนไปแล้ว
Goes.
หนึ่งศูนย์ ครับ ต้องแก้เกม เสริมเกมบุกขึ้นมาบ้างครับสำหรับซันเดอร์แลนด์นี่
And it's played forward.
ไม่งั้นจะแพ้ได้เลยครับ เราเปิดมาลูกนี้โอ้โหเข้ามือของซันเชสครับ
Cross. Through to the goalkeeper.
โรเบิร์ตซันเชสเตะขึ้นหน้ามา โอ้เราเตะมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังเก็บได้ครับกานาโชเอาแล้วครับโจเปโด
Pedro.
เอ้าหลุดครับจังหวะนี้ครับ หลุดแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยิงไม่ดีครับ
Get that clear.
มูเคเล่ช่วยเอาไว้ได้ครับมูเคเล่เนี่ย วิ่งไปกับโจเปโดเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยมา ใหญ่ขาสกัดเอาไว้ได้ก่อนครับโอ้โห ช่วยทีมไม่เสียประตูที่สองครับ
Run ahead, but it's too early for
มาโลกุสโต
practice.
หยอดมาลูกนี้ก็แรงเกินไปครับ แล้วปล่อยออกไปเลยครับ
Ball has crossed the line, and it's a throw.
เป็นบอลทุ่มของเชลซีตุ้มมาที่เปโรเนโต้ครับเอนโซ โอ้แล้วตรงกลางนี่ มีอยู่ สองสาม ตัวครับ คูคูเรย่าครับอ้าวอ้าวได้ฟาวเฉยเลยครับ
Caught him there, it's a free
โอ้โห กานาโชนี่ไป
like a
อธิบายผู้ตัดสินก่อนครับ ให้ไปเตือนซาก้าด้วย จังหวะซาก้า โอ้ยท่อนแขนครับโอ้โห จังหวะเปิดเข้ามาครับลิเจม จะเปิดครอสเข้ามาเปิดมาลูกนี้คานาโชโอ้โหนี่รอโขครับ ไม่รู้ว่าขาใครครับมาเตะ สกัดจากด้านหน้าไว้ก่อนครับโอ้โห แล้วสุดท้ายในบอลไปโดนกานาโชออกด้วยครับอ่า เรามาทางซ้ายต่อครับเลฟีเวลายังเหลือประมาณยี่สิบกว่านาทีครับ ตามหลังแค่หนึ่งประตูเท่านั้นเองครับซันเดอร์แลนด์ฮักกิน
Lovely bit of skill there.
ฮักกินครับยังไงครับไหลมาลูกนี้โอ้โหจะแตะลอดขามาโลโกสโตไม่ผ่าน แล้วเชลซีมาอีกแล้วครับเอสเตวาวโอ้โหเอสเตวาวนี่หายไปจากเกมเลยครับ
Ways about it.
แล้วไหลมาให้ที่เอนโซเอนโซจังหวะสุดท้ายนี่ไม่ผ่านอูเม่ครับ มาที่ลิกครับ ลิกคืนหลังมา
Alderete. The only goal
เข้าสู่ช่วงนาทีเจ็ดสิบแล้วนะครับสกอร์ยังหนึ่งต่อศูนย์
It's one nil.
เชลซีเจ้าบ้านยังนำอยู่นะครับหนึ่งต่อศูนย์เราโยนมาแล้วเอสเตวาว เอสเตวาวโดนเสียบล่วงไปเลยครับโอ้แล้วยังไงต่อจังหวะนี้ ใบเหลืองหรือเปล่าครับโอ้แค่เตือนอีกแล้วครับโอ้ผู้ตัดสินค่อนข้าง ใจดีมากๆนะครับยังไม่แจกใบเลยครับโอ้โหแบบ หลายต่อหลายจังหวะนี่ครับตั้งใจ ทำลายเกมชัดเจนครับ ผู้ตัดสินนี่ไม่ให้ใบเลยครับบ๊อบบี้ครับลงมาแทนเซเดอร์ครับเปิดเอ้ายิงลูกนี้เบาเกินครับ เลฟีครับให้มา สิบเก้า นาทีสุดท้ายครับ
Absolutely terrific, terrific reflexes.
เชลแลนด์ตามหลังเชลซีอยู่ศูนย์ต่อหนึ่ง อาเดเร เต้ครับให้มา
Goalkeeping at its very best.
เลฟี ไหลมาที่ฮากินฮากินเจอกับกุสโต
My word, he's able to get going.
ไม่ผ่านครับ แล้วเปลี่ยนตัวเลยครับเอาอามากลูลงมาแทนเปโดเนโต้ครับอ่ะส่ง ผู้เล่นพวกดาวรุ่งอายุน้อยลงมา สัมผัสสนามบ้างครับ สกอร์นำอยู่ หนึ่งศูนย์ อามากลูครับ เล่นดีครับเปโดเนโต้ ทุ่มเข้ามาครับมาทิลิก ให้มา อากินคืนหลัง
I think that's offside.
อ้าวยังไงครับจังหวะนี้ใครฟาวลำหน้าครับ มาโลกุสโต จะโยนขึ้นมา กุสโตโยนมาลูกนี้ครับ แหมก็ยัง ไปต่อไม่ได้กุสโต กุสโต เกือบเสียบอลลูกนี้ เอ้าเป็นอามากรูครับโอ้โหโดนเข้าสองแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรด้วยอเล็กซิกครับให้มาที่อเดเต้
Game off.
สิบห้านาทีสุดท้ายครับสแลนตามหลังเชลซีอยู่ศูนย์ต่อหนึ่ง ยังพอมีเวลาครับประมาณสิบห้านาทีของเชลซี
Spreads it towards the left.
กับซันเดอร์ แลนด์ครับ ต้องดูว่าเชลซีเนี่ยจะยิงหนีขึ้นไปเป็นสองลูกได้หรือเปล่าครับหรือว่าจะโดนตีเสมอ มาครับ ฮากินซันเดอร์แลนด์มาแล้วครับท้ายเกม
Got through. He's got options in the box if he gets
เอาละครับท้ายเกมมาตามนัดเลยครับสกอร์ตามหลังแล้วได้ฟรีคิกด้วยครับเอาละครับ นาทีเจ็ดสิบแปดย่างเจ็ดสิบเก้าครับ
Some of the players here
แล้วโหจะต่อยกันด้วยครับจังหวะนี้อาโมกรูเพิ่งลงมาเมื่อสักครู่เองครับ
careful. This
เดี๋ยวเรามาดูฟรีคิกลูกนี้ก่อนครับโอ้โหมีโอกาสเป็นประตูค่อนข้างสูงครับ โอ้ถ้ายิงเข้าขึ้นมานี่เชลซีลำบากเลยนะครับ ดูฟรีคิกลูกนี้ก่อนครับจะเปิดหรือจะยิงครับซาก้า โอ้ไม่ใช่ซาก้าครับโอ้โหเอายิงลูกนี้ยังไงครับฉลับครับ ฉลับหรือว่ายิงออกไปเองครับ
The idea was really smart.
โอ้ไม่ยิงนะครับจังหวะนี้นึกว่าแกรนชาก้าจะยิงอ้าไปติดบล็อกด้วยครับ อย่างเป็นเตะมุมครับของซันเดอร์แลนด์ ซันเดอร์แลนด์ เปิดมุมโดยซาก้าครับซันเดอร์แลนด์
Xhaka
เปิดมา
short.
สวยครับจังหวะนี้บราวน์พลิกแล้วจะยิงยิงไกลเอ้าฉลับครับโอ้โห จังหวะนี้ฉลับครับเกือบเป็นประตูครับ
You know, Peter, he's visibly cross with himself.
โอ้โห ดูจังหวะปาดเข้ามาครับ เราพลิกตัวยิงยิงโอ้โหนิดเดียวนั้นเองครับ ไปฉลับชาโลบาแล้วก็โดนซันเชสปัดออกไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับช่วงท้ายเกมสุดๆแล้วครับ จังหวะนี้เอา เบเนตลงมาแทนบราวน์ซาก้าโยนมา แล้วโขกลูกนี้ยังไม่ได้ลุ้นครับสิบนาทีสุดท้ายครับ ซันเดอร์แลนด์ตามหลังเจ้าบ้านเชลซีอยู่ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
Deftly done.
แล้วมาอเล็กซิกยังไงไม่ทันครับจังหวะนี้
Options out wide. Are definitely not going down
เสียดายครับ
scrap. Their attitude just can't be faulted.
แหมเปอร์เซ็นต์จ่ายบอลนี่ช่วงท้ายเกมนี่ ซันเดอร์แลนด์ดีขึ้นเยอะเลยครับ เอนโซ เจม อามา กลู ให้มาทางขวานี่ถึงด้วยครับ
By the game's only
เอสเตวาว อามงกูครับเอสเตวาวไปรอแล้วแล้วเสียบอลง่าย
Gets it back.
เวลาเหลือห้านาทีครับครึ่งหลัง
To make this one safe, they want to reduce the risk.
เชลซี ยังยันหนึ่งประตูไว้ได้อยู่ครับ
Plays it over to the other flank. He goes long.
มานะครับบอบบี้บอบบี้ยังไงบอบบี้หาช่อง ยังเป็นบอลของบอบบี้ คืนมา มาจังหวะนี้ครับเลฟี
They need to get it in quick.
เลฟีล็อกอืมแล้วไปโดนเตะลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อเอา
Is not interested.
เป็นเชลซีทำออกไปเองครับเราเปลี่ยนตัวเลยครับเอาเอสเตวาวออกครับส่งกิเต้นลงมาแล้วก็ซามูเอลสมิธลงมาแทนมาโลกุสโต
Worked so hard for his side,
สองนาทีครับ
but
เชลซียังนำอยู่เปิดมาลูกนี้อุ้ยโหม่งไม่ดีครับเชลซีมาแล้วครับ
Look, with time running out,
เจมทางขวามีซามูเอลสมิธ
a long punt, then so be it. They've got to give
คืนหลังมา
a chance.
ทดเจ็บแค่ห้านาทีครับ ชาโลบา เปิดมา
Wants to get it forward quickly.
โอ้โหไม่ดีครับ
Chelsea just have to run down the clock.
รีลีฟีครับ
Luffy.
อ้าวสวยด้วยครับจังหวะนี้บล็อบบี้
Intervention was very necessary.
ทดห้าทีนี่เหลือแค่นาทีเศษเท่านั้นเองครับ ตามหลังอยู่ ศูนย์ต่อหนึ่ง อันนี้สุดท้ายครับ
Mukiele does well there.
ซันเดอร์แลนด์ทำเกมบุกขึ้นมา
It goes.
มาที่บล็อบบี้ มาที่แดนเลฟี
Chance!
เลฟีหาช่องยังไงครับโดนชนอ้าวโอ้โห
And they've got themselves a free
แล้วมาเป็นนาทีที่เก้าสิบบวกห้าครับ
Resisted the temptation
โอ้ลูกนี้
It's just a
เดี๋ยวต้องดูครับว่า เจ้าตัวจะยิงเลยหรือเปล่าครับ น่าจะเป็น action สุดท้าย ของซันเดอร์แลนด์แล้วครับต้องยิงเข้าทีเดียวไปเลยนะครับ ลูกนี้แล้วอยู่ด้านข้างด้วยครับแหมน่าจะเปิดเข้ามา เอ้ายิงเองครับโอ้โหเข้าซองโรเบิร์ตซานเชสครับ แล้วผู้ตัดสินมองนาฬิกาเลยครับ
That helped the keeper.
แล้วก็เป่าจบเกมครับเชลซีเฉือน ซันเดอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ ครับประตูชัยจากโจเปโดลูกไฟครับนาทีห้าสิบห้าครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ย
Score
แมนออฟแมตช์เป็นของ โจเปโดครับ สถิตินะครับช่วงท้ายเกม เป็นเชลซีครับบุกได้มากกว่าครับยิง หก เข้ากรอบ สี่ เป็น หนึ่ง ประตู ส่วนซันเดอร์แลนด์ยิง สี่ เข้ากรอบ สอง โอเคผมก็ก่อนจะจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่บนโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ